วัดกุดแห่นะครับที่เรื่องดังเรื่องเลขนะที่มีจระเข้ค่อนข้างที่จะเยอะอย่างท่านผู้ชมที่เห็นเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ หลวงพ่อพิบูลนะในตามตำนานแล้วก็ท่านได้ปราบจระเข้นะครับ ที่เยอะมากมายเป็นกองทัพเลยที่มาจากแม่น้ำต่างๆแล้วมาอยู่ ในดวงตาเนี่ยเขาบอกว่า มันจะมีเลข นะครับที่เขาถูกเลขแล้วก็เขาขอกันแล้วถูก นี้เป็น วัดกุดแห่ ตรงนี้ครับที่เป้าหมายที่เป็นตาจระเข้เนี่ยเขาบอกว่าให้มองลงไป นะครับมองที่ตานะจะเห็นเป็นเลขต่างๆนะครับที่เขา ถูกเลขกันนะครับท่านผู้ชม หน้าประตูเนี่ยนะจะมีอยู่สอง ตัวก็ได้นะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะ สองตัวสององค์อะไรก็ตามที่เขาเรียกกันนะ